คือเหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยนะเรากำลังวาดรูปอยู่ที่สวนแล้วปากกามันหล่นใส่หัวแล้วเราก็เขียนรูปขนมปังแล้วขนมปังมันก็ออกมาจากรูปอ้วนวาดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ ของอร่อยนะสิ ไหนอะ
เราห้ามไปมองมัน
มีงี้ด้วยปากกาเขินคน
เออหันไปก่อน ลองหันมาดูดิเจอหรือยัง เฮ้ย แม่นางเป็ดชอบอวดวาดรูปจังเลยเรายอมไม่ได้และต้องหัดฝึกปือฝีมือหน่อยชายกายนักวาดรูปยอมไม่ได้หรอกเรื่องเนี้ย เริ่มจากวาดรูปธรรมชาติก่อนดอกไม้ดอกไม้สีแดง อ้าวลืมเช็คปากกาไม่ติดโธ่เอ้ยก้าวแรกก็พลาดซะแล้วจะกลับไปก็ขี้เกียจสวรรค์ไม่เข้าข้างเราเลยมันยังไงกันเฮ้ยไม่เคยเข้าข้างผม โอ้ไปหยิบปากกาที่บ้านดีกว่า อุ๊ย ปากกาใครล่วงมาได้ยังไง
บนนักใช่ไหมเจ้าของ รับไปปากกาวิเศษ
เฮ้ยใครพูดอ่ะใครใครพูดเฮ้ยอย่ามาตลกนะ
นี่คือปากกาวิเศษ หนึ่งวันเจ้าสามารถใช้ได้แค่สองครั้ง เจ้าจงใช้ในทางที่ดี จำเอาไว้ จำเอาไว้ จำเอาไว้
โอ้โหยอยากจะขลำมีแต่ในการ์ตูนเท่านั้นแหละเฮ้ยเออแล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างอะไม่รู้ดิมันงงปากกาวิเศษมีใครแอบมาแกล้งเราแน่เลยหรือว่าเจ้าอ้วนเหรอ ไม่ใช่สิเจ้าอ้วนอยู่บ้านเฮ้ยใครแกล้งแบบเสียง เฮ้ย ไม่มีหรือว่าตรงนี้หลังต้นไม้ ก็ไม่มี หรือว่าจะเป็นปากกาวิเศษที่ฟ้าส่งมาให้เรา <laughs> ชายกายคนโชคดีไปลองเขียนดูเผื่อมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแม่อยากกินอยู่พอดีเลยขนมปังต้องมีคนแกล้งแน่ๆปากกาที่ไหนจะเสกขนมปังได้ พูดแล้วก็ขลำ <laughs> ขอไส้หมูหยองก็แล้วกันเขียนบอกไว้ด้วยดีกว่าเผื่อปากกาไม่เข้าใจ อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย หลอกกันนี่หว่า ไม่น่าไปเชื่อเลย กระดานหลอกลวงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่อนไป เฮ้ยอีกทีนี้ มาได้ยังไงขนมปังจริงเหรอ เออใช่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  ชายกายมีปากกาวิเศษ เจ้าอ้วนมันมีรีโมท ส่วนเรามีปากกา ขอบใจนะเว้ย เฮ้ย แบบนี้ต้องไปเชลโล อ้วนรอเดี๋ยวมีของดีจะบอกโว้ยอ้วน อ้วนอ้วนปากกาวิเศษโว้ยอ้วนอ้วน
โอ้ยอะไรของนายผอม
มีของดีเขาก็ต้องเชลโลโชว์
ชู
เฮ้ย เสียงดังทำไมอ่ะเพื่อนอิจฉาดิ
พูดมากเหม็นที่ฟันจัดไปไปอยู่ที่อื่นเลยไป
เอ้ยอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวดิ ว้า
เฮ้ยเราได้ยังมันคืออะไรคำอยู่นั่นแหละ
พูดแล้วมันก็เหมือนเรื่องโกหกอ่ะอ้วนรู้ไหมปากกาแท่งเนี้ยได้มายังไง
ซื้อมาร้านเครื่องเขียนสรุปจะมาโชว์ปากกาแท่งใหม่ว่างั้น
เออใช่เฮ้ยไม่ใช่
นายคนนี้สรุปใช่หรือไม่ใช่ไงเนี่ย
คือเหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยนะเรากำลังวาดรูปอยู่ที่สวนแล้วปากกามันหล่นใส่หัว แล้วเราก็เขียนรูปขนมปังแล้วขนมปังมันก็ออกมาจากรูป
ชายกายละมือชายกายเพอเจอร์
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น อ่ะอยากได้อะไรเขียนไป
ผอมถามจริงเล่นตลกอะไรเนี่ยไม่มีเวลานะ
จริงๆ
จริงเหรอลองดูหน่อยก็คงไม่เป็นไร
เปลี่ยนกระดาษก่อนอีอ้วน
เออได้ได้ได้ แล้วไงต่อ
ถอดปากกาวิเศษออกมาเขียนดิ
ถ้าเขียนแล้วมันไม่ออกมานะ นายอ่ะเจอแน่ โดนส่งไปหาอาจารย์โกยแน่
ไม่เชื่อก็ลองดูแล้วถ้าเกิดมันเสกได้อะ
ก็เสกได้ไง
เอา เขียนแล้ว
ผู้ชายกายละเถอะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเลอะหรือไม่เลอะ อ้วนวาดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ ของอร่อยนะสิ ไหนอะปากกาวิเศษเขียนเสร็จแล้ว ส่งไปที่อื่น
เฮ้ยอ้วนอ้วนอ้วนลืมปิดฝาปากกา
ไหนอะ
เราห้ามไปมองมัน
มีงี้ด้วยปากกาเขินคน
เออหันไปก่อน ลองหันมาดูที่เจอหรือยัง
หุย มาได้จังไหนพร้อม
บอกแล้วทีนี้นายไม่มีสิทธิ์กดเราไปที่อื่นแล้ว
มีดิถ้านายพูดเยอะ
เอออ้วนอ้วนอย่านะ
เฮ้ยผมนายมีของวิเศษเหมือนกันเนาะไม่ธรรมดาเลย
ของของใครเขาก็ห่วงของใครเขาก็ห่วง
ร้องเพลงอะไรของมันไปที่อื่นปะ
เอออ้วนอย่าอย่าอย่าเอะอะอะไรก็ส่ง
เฮ้ยผม
มีอะไร
อย่างนี้ต้องไปโชว์เพื่อนๆ
เราก็คิดอย่างนั้น ปะจะไปไหน
ก็ไปโชว์เพื่อนๆไง
กินก่อนดิอยากรู้ว่ามันกินได้จริงเปล่าก่อนเอาไปโชว์ต้องเทสกินก่อนดิเผื่อใช้ไม่ได้มาจะทำยังไง
เออเออเออหิวอยู่พอดีเลย เฮ้ยหอมของจริงนี่หนาอร่อยด้วย อือหือทีเด็ดเจ้าผอม
เป็นไงปากกาวิเศษของผม
โอ้ยผอมกินน่ะใครให้หัวเราะเดี๋ยวก็ติดคอเอา ยังยังจะขำอีก
ก็คนมันสะใจอ่ะได้ของดี
ยินดีด้วยนะเพื่อนแบ่งเราใช้ทุกวันนะนะนะผมนะ
แหมอ้วนเอาใหญ่เลยนะ
ไม่เป็นไรไปอยู่ที่อื่นก็ได้
เออจริง
รีบกินดิพวกเราจะได้เอาไปโชว์เอลดัก
ถูกต้องอ้วน <laughs> ของวิเศษของผมครับท่านผู้ชม ปากกาเพื่อนเลิฟอย่าทำให้เสียหน้านะตอนไปโชว์คนอื่นเขาอะ
เดินขึ้นมาห้องนางเป็ดทีไรเหนื่อยทุกที
เพราะนายอ้วนไง
เฮ้ยพูดแบบนี้ขึ้นทันที
นางเป็ดหรือเปล่า อยู่นั่นพอดี นางเป็ด
เฮ้ยนางเป็ดที่ไหนเล่าโบนัสเองใช่ไหมเยมโรค่าสวย
เอลโรเท่านั้น
ค่ะเอลโรค่ะเอลโร จะเถียงกันเพื่อ จะผอมโชว์ปะ
อืม เห็นกันหรือเปล่าทุกคนมันไม่ใช่ปากกาธรรมดา
ก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างอ่ะ
มาเนี่ยเพื่อโชว์ปากกาเพื่อ
<laughs> เดี๋ยวข้าเขียนลงไปพวกคุณจะหนาว
ใช่นะ
อยากเห็นของดีไหมมานั่งตรงนี้ มา
เฮ้ยจริงนะเห็นมากกับตาเลย
เห็นอะไรอ่ะอ้วน
ผอมชอบขี้โม้จาอะไรกับมันเล่า
เออจริงพูดจามั่วสั่วเลอะเทอะ
เฮ้ยหยุดนินทากันสักครู่เอาไปเขียน
โอ้โห ทำอะไรของเองเนี่ยผอม
โดนเข่าฆ่าเต็มๆเลย
ได้ผลจริงนะเนี่ย
โหอ้วนนี่ก็ยุจังเลย
อยากได้ของกินอะไรพวกคุณก็เขียนไปอย่าลืมเขียนชื่ออาหารด้วยนะ
เออเยี่ยมโลข้าอยากกินน้ำส้ม
เฮ้ยข้าอยากกิน
ไอศกรีม
ตีไหมอ่ะ
เฮ้ยข้าเขียนก่อนโอเค
เออพูดดีๆก็ได้แหม
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรโผล่ออกมาเลย
จะไปเชื่อเจ้าของมันทำไมล่ะ
เฮ้ย อย่าลืมเขียนชื่อสิ ถ้าไม่เขียนชื่อมันไม่ออกมา
แน่ใจเหรออ้วน
แน่ใจดิเพราะว่าเราลองมาแล้ว
สรุปใครเป็นเจ้าของปากกาเนี่ยเฮ้ยพูดแทนจนหมด
เฮ้ย ก็นายนั่งงงอยู่ไง เขียนว่าน้ำส้ม แล้วก็ปิดบอกปากกา สิ่งที่เราอยากได้อะมันก็จะโผล่มาทันที ปิดปอกปากกาและหันไปทางอื่น
เออได้ได้ได้
มันต้องหันทุกคนอ้วนไปนั่งจ้องแบบนั้นมันจะโผล่มาได้ยังไง หัน
เฮ้ยผอมมันนานแล้วนะ หันไปได้ยัง
หันไปได้แล้วป่านนี้น้ำส้มควรจะมา
โห ขวดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มน่ากิน น่ากิน
ใช่ สีส้มน่ารับประทาน
เฮ้ยผมขายขี้หน้าเลยอะไม่มีอะไรเลย
นั่นดิ เอออ้วนอ้วนอ้วนลืมไปวันหนึ่งเขียนได้แค่สองอย่าง
เอาไม่ไม่บอกเราขายขี้หน้าเขาเนี่ย
เฮ้ย มันยังไง
ไหนไอติม
เฮ้ย น้ำส้ม น้ำส้มของข้ายังไม่ได้อย่าเพิ่งข้าไปติม ไหนปากกาวิเศษของเอง
โบนัสคืนมันไป
นี่พวกคุณกล้าโยนของวิเศษอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เฮ้ยผมนั่งอยู่เฉยๆไปเถอะพรุ่งนี้ค่อยแก้ตัว
เอออ้วนอย่างนั้นแหละ
สรุปยังไงอ้วนผอม
อุ้ยปวดท้องไปก่อนแล้วทุกคน
แหมอ้วนรีบชิ่งเลยนะ อ่า เหลืออีกหนึ่งตัวว่าไง
พวกข้าเสียเวลามานั่งฟังนะเนี่ยลำพังนั่งเฝ้าห้องให้นางเป็ดก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ใช่
หุย
รีบเก็บกระดานของเองเลยนะ
เอาไปไว้ที่อื่นหงุดหงิด
อ้วนนะอ้วนไม่รอกันเลย
เอ็งคิดว่าของวิเศษบนโลกใบนี้นอกจากรีโมทอ้วนจะมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว เจ้าของมันชอบละเมอเลอะเทอะไปเรื่อย
เฮ้ยเซ็งเมื่อไหร่นางเป็ดจะกลับ
โอ้ยนางเป็ดคนเป็นร้อยเป็นพันทำไมไม่ชวนมา จะอะไรกับข้านักหนา
เป็นร้อยเป็นพันอะไรในกลุ่มเรามีไม่ถึงสิบคน เออ ช่วยหน่อยข้าจะฝึกวาดรูปเสมือนจริง
มันชวนข้ามา แต่ดันไปวาดรูปเรือ นางเป็ด
อ้าวปุกกี้ยืนทำไรมานี่ดิ
คือข้าผิดเหรอ มาเร็วไวๆ
เออเออเออ
โอ้โห มันยังไงและข้านั่งไหน
เออ นั่งตรงเนี้ยให้หน้ารับกับแสงอาทิตย์อ่ะยืนงงอะไรนั่งดี
แบบนี้เหรอคุณเป็ด
นั่งดีๆนั่งดีๆนักวาดรูปต้องมี inspiration
เออซื้อสไปซ์มากินก็ดีนะ
สไปซ์บ้านยังดี inspiration เบื่อจริงๆเลยพวกเข้าไม่ถึง นั่งนิ่งๆทำท่าที่เองคิดว่าสวยที่สุดอะ
โอ้ยข้าไม่ต้องทำอะไรข้าก็สวย
นิ่งๆนิ่งๆ
โอ้ยจะนิ่งขนาดไหนเล่า
ตั้งใจนั่งดีๆ
เออรู้แล้ว
มือเองอย่าปิดหน้าดี
อุ้ยเรื่องมากจริงๆเลย
เฮ้ย
วาดให้เหมือนตัวจริงนะไม่งั้นวันหลังไม่มาเป็นแบบให้แล้ว
โถ โถเองพูดกับค่ะ
ก็พูดกับเองไงเอลดะ
ปุกกี้คิ้วจะเข้มๆหน่อย
เป็นไงบ้างอะถึงไหนแล้วขอดูตัวอย่างหน่อยขอดูหน่อยตัวอย่างอะ
เว้ยเล่นอยู่นั่นแหละไม่วาดแล้วกลับก่อนเอ้า
เอา เฮ้ยวาดก็คือกลางๆอย่างนี้ได้ยังไง
ข้าไม่อยากวาดและศิลปินอารมณ์ตีสแตกอะไม่อยากทำก็คือไม่ทำ
เอาเฮ้ย แล้วดูมันดิวาดหน้าเราแค่เนี้ยปะโถนี่หน้าคนหรือหน้าตุ๊กตาเฮ้ยนางเป็ดกลับมาวาดให้จบนะ
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ปากกาวิเศษเขียนอะไรก็ได้ อี พี หนึ่ง
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
โบนัสเขียนขออะไร
เอียงอะไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ